ลงไปรถไปได้ให้
กราบสวัสดีได้สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้มา อยู่กับรายการยกป้าคือเก่าพี่น้อง เออมื้อนี้ก็ จะมายกป้าอยู่นี่หมองเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมฝนอยากตกจังหน่อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ เลิกงามยามดีฝนก็ตกแห้ง เฮาสิพามายกป้าเนาะฝนก็ตกจักสิเอาใส่ใช้แล้วกลับนี่
ใส่กล้องมือ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอเคไป
บ้าคนนี่ก็
นี่เนาะ วิธีกะอย่างที่แหละฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยพายุเขากะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ว่าประสบภัยน้ำท่วมเนาะอยู่ประเทศลาวเนาะ เพราะว่าเฮาก็ยังอยู่ประเทศไทยอยู่ตอนนี้ประเทศไทยก็บ่ฮู้ว่ามันสิท่วมมือได้เนาะแต่ว่าก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวเฮาก็จังได๋ก็สู้เด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็จังได๋ก็สู้ เพราะว่าเฮาก็สู้มา อันนี้แล้วมันพอมันท่วมบ้านเฮาก็สองปีแล้วเนาะ จังได้ก็สู้ซอยกันเด้อ เป็นกำลังใจให้ลูกเนี่ย
อันนี้มีเหือ เวลาไปเก็บ
ฝนก็ตกแห้งหลายทุกคนเลย พายุเขา
เก็บผักบุ้งนะ
หลายวันเลยแล้ว โอเคเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาไล่กลับมาแล้วเอ้ยตอนเฮาอันนี้ เอาใส่กระสอบนะสิย่างกลับมาไปเบิ่งตอนนั้น โอเค let's go ไป
ได้เรื่องได้เรื่องเดี๋ยววะ เนี่ย
โอ้ย
แย่เข้าไปเนี่ย เนี่ยนี่บุ้งมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินแย่เข้าไปเนี่ยมันบ่ไปเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อันนี้ หินทับมันบ่จัก
มันมันก็อย่างไรมันบ่ขึ้น
มันมีแนวเกาะได้นี่
ข่อยเสียบไม้ลงอยู่ดิ
นั่น พวกเขาว่า นี่มันเกาะก็ใหม่
ได้แล้วบ่ เดี๋ยวมันโอ้ไล่ไป
มันสิไปอยู่บ่หลุม
โอ้ไล่ มันบ่ไปไปเหยียบคอมัน เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ก็จะมุดเข้าไปบัดนี้
จะไปผักเอาก็ได้
ก็อายโดนเลยลูกโอ้โห หมดอีก
มันจะบ่ขึ้นมาลูก โอ้ยบ่ได้เพียงคอเขาเลยนะมันนี่ หลายขักเลย ไปไปขอช่วย เอาคนละขาคนละขา โอ้โหเนี่ยเลยแล้ว นี่ทางนั้นนะทางนั้นเลย ไปเดี๋ยวบ่โอ้ย
ก็ ไม่ได้เกาะเลย จะขึ้นบ่ แน่นอนบ่
โอ้มันจะขึ้นมาเลย เอาไป โอ้ยนี่นี่ขึ้นนะ โอ้ย เดี๋ยวตั้งลำบากของทางเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกขึ้นมาขึ้นมา นี่โอ้นี่นะไม่ขัดขัดออก ไปเพื่อนคุณเนาะ ลูกไงเนี่ย มาตบมาตบมา เนาะ ก็เนื่องจากว่า ป้าเฮาได้ไล่ก็จนอันนี้
เอาน้ำมันสิได้เลยลูกพี่
จนห้ามเลย
บ้า
จนห้ามกลับเนาะเพราะกระสอบหนึ่งป้า ที่เฮาเอาขึ้นมาเมื่อกี้ นี่เฮาขึ้นมาจากนี่ จากนี้ มานี่กระสอบหนึ่ง ผู้เก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติม น้ำบ่อาบ
บ้าอาบน้ำไปเช้าคุณท่านผู้ชมเลย
อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวขอเฮา ไปเบิ่งตอนเฮาเทกันแล้วกันเนาะว่าเฮากับตากล้องกับบ่มีเฮาก็ต้องถ่ายเอง โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอนเฮาเท อ๋อ มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
น่าโยนลงหนองหนองน้ำนะ
เอาบ่ป้าลูกเปิดกล้องเบิ้งนี่
โยนลงหนองน้ำนะอันเนี้ย
ได้มาประมาณ
เอามา
สามสี่กะละมัง
โน่นโยนลงน้ำนู่น
สี่สี่กะละมังเนาะได้มาเนาะ
เอาป่ะ
โยนลง
โอ
นี่นี่เอา
น้ำน่ะ
้ย
บ่
ฮะ
นู่นนู่นนี่
ก็นี่นี่เท่านี้เท่านี้
นู่นนู่นไซส์ใหญ่สุดอยู่นู่น นู่นนู่นใหญ่สุดอยู่นู่น
ใหญ่สุดนะ
นี่นี่ใหญ่สุดกะละมังตรงไอ้ย่ายืนเนี่ยใหญ่สุด
นี่
เดี๋ยวมันมียกสองอันมียกสองอันเดี๋ยวค่อยเลือกอีกที
ประมาณนี้อ่ะ
เนี่ย
นี่ตัวใหญ่
ผู้เธอผู้เธอ
เอาเปล่า เอาเปล่าตัวใหญ่นี่เอาเปล่า
โอเคเดี๋ยวเขาขอเลือกปลาก่อนเนาะ
เอาเล็กสามโลใช่ไหม
โอ้ย
จ้าจ้าจ้าเป็นห้าเนาะ
โถ โถโถ เออจังไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยชี้หน้าเอ้ย
จ้า
กดไลค์กดแชร์กด
จ้าจ้า
ซับสไครบ์เพื่อนเด้อ
เอา